ณตอนนี้ดูเหมือนว่าทางนกเค้าแมวอย่างเชฟฟิลด์เวนส์เดย์สโมสรดังที่มีเจ้าของเป็นคนไทยในแชมเปี้ยนชิพพวกเขากำลังเจอวิกฤตอย่างหนักครับหลังพวกเขาโดนโทษสั่งห้ามลงทุนเสริมทัพนักเตะจนถึงตลาดเดือนมกราคมของปี สองพันยี่สิบเจ็ด นู่นเลย แล้วต้นตอของปัญหาก็มาจากการที่จ่ายค่าเหนื่อยของนักเตะและสตาฟไม่ตรงเวลาหลายต่อหลายครั้งนั่นเองแหละครับ โดยที่ทางสโมสรเชฟฟิลด์เวนส์เดย์ภายใต้เจ้าของคนไทยอย่างคุณเดชพลจันศิริพวกเขาเพิ่งจะทำอันดับจบอันดับ สิบสอง ของตารางคะแนนแชมเปี้ยนชิพแต่ทว่าครับพวกเขานั้นกลับจ่ายค่าจ้างเดือนมีนาและพฤษภาคมล่าช้าซึ่งรวมระยะเวลาแล้วมันเกิน สามสิบ วันตามกฎ ซึ่งทางด้านฟุตบอลลีกของอังกฤษครับก็ได้ตั้งข้อหาเอาไว้เมื่อสองวีคก่อนและเมื่อวันพุธที่ สิบแปด มิถุนายนที่ผ่านมาบทลงโทษก็ได้มีการประกาศออกมาซึ่งโทษของทีมนกเค้าแมวอย่างเชฟฟิลด์เวนส์เดย์ครับก็คือการที่พวกเขาไม่สามารถซื้อขายผู้เล่นเข้าทีมในสามตลาดนักเตะข้างหน้าได้นั่นก็คือในซัมเมอร์นี้วินเทอร์หรือซัมเมอร์หน้านั่นเองครับแถมนอกจากนี้ครับทางเชฟเวนนั้นยังอยู่ระหว่างการโดนห้ามลงทะเบียนผู้เล่นใหม่จนกว่าพวกเขาจะจ่ายค่าจ้างครบตามจำนวนนั่นหมายความว่าในตอนนี้พวกเขาไม่สามารถเซ็นฟรีหรือยืมตัวนักเตะได้เช่นกันแน่นอนครับว่าสิ่งที่เกิดขึ้นทางด้านของเชฟฟิลด์เวนส์เดย์นั้นไม่นิ่งเฉยอย่างแน่นอนและพวกเขาได้ออกมาแจ้งว่าเตรียมอุทธรณ์คำตัดสินในขณะที่ทั้งสโมสรและตัวคุณเดชพลณตอนนี้ยังอยู่ระหว่างการโดนสอบสวนอีกหนึ่งข้อหานั่นก็คือการไม่จ่ายค่าเหนื่อยซึ่งจะพิจารณาโดยคณะกรรมการอิสระโดยปัญหาทั้งหลายครับทำให้ทางไคลเวตสมาชิกสภาเมืองเชฟฟิลด์ได้ออกโรงวิจารณ์เรียกร้องให้คุณเดชพลนั้นขายทีมและล่าสุดทางด้านของมิลานแมนดาริชเจ้าของทีมคนเก่านั้นก็ได้แสดงความสนใจในตัวสโมสรอยู่เช่นกันอย่างไรก็ตามครับที่ผ่านมาบอร์ดบริหารของสโมสรนั้นก็ไม่ได้เป็นที่ชื่นชอบของเหล่าบรรดาสาวกเชฟฟิลด์เวนส์เดย์มาสักระยะหนึ่งแล้วแน่นอนว่าหลักๆมันก็มาจากปัญหาการบริหารทีมหลังเจ้าของทีมครับมีปัญหากับธุรกิจส่วนตัวจนทำให้ขาดสภาพคล่องทำให้การหมุนเวียนเงินภายในสโมสรติดขัดนั่นเองแหละครับ และก่อนจากกันไปในวันนี้ครับก็ขอฝากทุกคนนั้นช่วยกดไลค์รวมถึงกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับ tadgame ทำคลิปกันต่อไปด้วยนะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ